หนึ่งชั่วโมงผ่านไปยังอยู่ที่เดิม กระโดดกระดุงกระติง เนี่ยโทรศัพท์มัน <laughs> ไม่หายด้วย สุดไหม สุดๆไหม คือเป็นทางที่คนผ่านเดินผ่านไม่รู้กี่กี่รอบกี่คนแล้วเนี่ย ไม่มีใครหยิบ เขาหยิบไปแล้วเขาก็แจ้งก็ได้ เอาไปบ้านแล้วก็แบบ ลงใน Facebook ลงในอะไรแจ้งว่าเจออะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่มีคนหยิบ โชคดีมากอะ โชคดีมากๆ คือจะบอกว่ามันมีความรู้สึกตังหงิดตังหงิดเรื่องกระเป๋ากระเป๋าเนี่ย ตลอดเลย แล้วก็โทรศัพท์ ถึงได้ถึงได้เดินกลับมาดูไง เพราะว่าลูกอะ เพราะว่าลูกก็เล่นน้ำอยู่ ลูกชายยังอยู่ในน้ำอยู่นู่นนะ อยู่ในคลองนะ พายเรืออยู่ ยังไม่มา แต่สุดจริงๆ มีของดีอะไร อยากรู้ไหม เอาติดตัวมาด้วย ปกติบางทีก็ไม่เอามาเรียกมาเฉยๆ แต่คราวนี้เอามาด้วย นี่ รุ่นก่อนรุ่นแรก ของชมรมโหรเศรษฐี สุดๆ หิวน้ำ สงสัยต้องได้ซื้อน้ำแดงให้กินละ จะว่าปาฏิหาริย์ก็ได้ จะว่าฟลุกก็ได้ แต่คนเชื่อเนาะ สุดๆอ่ะ <laughs> ไม่หาย